สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ คลิปนี้จะพามาชมการทำงานของเจ้า Mark II นะฮะ ของน้องใหม่ทีมงานเรานะครับ เป็นงานลอกหน้านาครับ ลอกหน้านาเอาดินวิ่งเข้าหมู่บ้านนะฮะ นี่ครับ พื้นที่ที่เราลอกไปนะครับ ลอกเยอะครับ ตรงนี้ลอกไปหมดเลยนะฮะ ดินเยอะครับ แปลงนี้นะฮะ น่าจะวิ่งกันอีกหลายวันนะครับ นี่ เร็วแรงครับ Mark II ฮะไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ ก็หลังจากที่เอามาจากเจ้าของเดิมนะฮะจากทีมงานป้าสาครนะครับ การทำงานก็ยังถือว่าปกติดีนะครับ ความร้อนก็ปกตินะครับ แล้วก็ แอร์ก็เย็นนะฮะแอร์เย็นความร้อนปกติ ความไวก็ประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ แจ๋วไปเลยครับ น้ำมันผมก็ถือว่าประหยัดนะฮะ น้ำมันโดยเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณวันละ 2,500 นะครับ 2,500 นี่ตักประมาณ 150 เที่ยว เกือบ200 เที่ยวนะครับ วันไหนอัดหน่อยเร่งหน่อยก็อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ไม่เกินนั้นนะฮะ สรุปแล้วน้ำมันก็ไม่เกินวันละ 3,000 นะครับ สำหรับผมผมว่ามันก็เร็วดีนะฮะ เจ้า Mark II คันนี้นะครับ นี่ฮะ พวกสลักปุ้งกีก็ถือว่ายังแน่นดีอยู่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ คนขับสบายเลยฮะ ที่ต้องเก็บตอนนี้ก็จะมีรอยรั่วซึมนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ตามที่ดูแล้วก็น่าจะเป็นพวกโอลิงนะครับ เก็บพวกโอลิงพวกซีลกระบอกอะไรก็ยังแห้งดีอยู่นะครับ โอ้แต่แรงมากครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ การทำงานไม่มีโหลดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับกับการทำงานรถสภาพนี้นะฮะอายุรถก็ถือว่าหลายปีแล้วนะครับ การทำงานก็ยังถือว่าเร็วแล้วก็คล่องตัวดีนะครับ แล้วก็จะมีเก็บช่วงล่างนิดหน่อยครับ เดี๋ยวต้องไปทำกาดใหม่เพราะว่ากาดมันหายไปข้างหนึ่ง นี่ฮะ ดูงัดตอไม้ครับโอ้ แรงไวครับคันนี้ฮะ ตอนนี้รถดั้มก็จอดรอแล้วครับ วันนี้เราวิ่งกัน3คันนะฮะ ปกติทีมงานเราก็จะวิ่งกันอยู่5คันนะฮะ พอดีอีก2คันเขาไปทำธุระอยู่ หน้างานทีมงานเราก็ประมาณนี้แหละครับไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยครับข้อดีของ Mark II นะครับคือระบบไฟฟ้ามันไม่มีนะครับมันไม่จุกจิกนะครับ คือมันจะเป็นระบบแมนนวลทั้งคันเลยนะฮะ ปรับตั้งก็ง่ายครับหาช่างง่ายนะฮะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ ว้า ตัวเดินอย่างแรงนะฮะ เนี่ยครับ งัดตอไม้นี่แรงไม่มีตกครับ ไม่มีโหลดเลยครับคันนี้ฮะ โอ้สุดยอดไปเลยฮะ นี่ซื้อรถไม่จำเป็นต้องสวยครับขอแค่ทำงานได้นะครับ ใช้ดีนะครับรุ่นนี้ฮะอย่างที่บอกนะครับซื้อรถไม่จำเป็นต้องซื้อรถสวยนะครับ ขอแค่การทำงานรถทำงานได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ บางคนซื้อมาโอ้รถรุ่นใหม่อย่างสวยครับแต่ว่าทำงานไม่ได้โอ้อย่างนี้ก็ไม่ไหวครับปวดหัวฮะเจอหน้างานจริงนี่ จอดซ่อมรถเป็นอาทิตย์นี่ก็โอ้โห ลำบากใจแล้วครับ แต่นี่ผมเน้นรถใช้งานนะครับ นี่ แรงครับแรงฮะ ก็ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ มาถึงวันแรกก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปลงหน้างานครับ ก็ยาวมาเลยครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์ลิ่งต้นไม้ตรงนี้ออกก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขุดเอาดินเนินนี้แหละ วิ่งเข้าในหมู่บ้านนะครับ เนี่ยเสียงเครื่องนิ่มๆครับ ควันไม่มีนะฮะ สำหรับท่านใดที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับผมก็ว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับลองไปพิจารณาดูครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อรถสวยนะครับขอแค่รถทำงานได้ปกติก็โอเคแล้วฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับช่องน้องใหม่นะครับผม ช่องรถดั้มเงินล้านครับ ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ